ก็สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยและเช่นเดิมเป็นประจำนะครับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะได้มีสาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่มีราคาแพง เกินหน้าเหรียญมากเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เหรียญละไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท แน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆได้พบเจอหรือว่ามีอยู่นะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2531 นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะขายได้นะครับ มีบางแบบเท่านั้นนะครับ ที่จะขายได้มีราคาแพงนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนนั้น ชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ จะได้รู้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2531 นี้ มีทั้งแบบที่ไม่มีราคาและก็แบบที่มีราคาแพงไม่ต่ำกว่าเหรียญละ 5,000 บาทแน่นอนนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางหลังของเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2531 นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่แบบแรกนี้ที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นี้ทางหน้าจอนะครับ เป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ นักสะสมยังไม่ต้องการหรือว่านิยมนะครับ จะยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญแบบปกตินั้นจะยังไม่มีราคานะครับ ส่วนที่ผมได้พูดมาข้างต้นว่าเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2531 ที่หากคุณมีหรือว่าได้พบเจอนั้น ถ้าสภาพงดงามสวยๆ ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทแน่นอนนะครับ ต่อ1เหรียญนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดนะครับ หรือว่าวงการนักสะสมเรียกว่าเหรียญตลกนะครับ ถ้าเหรียญตลกเหรียญแปลกแบบนี้จะมีราคานะครับ เป็นเหรียญที่ปั๊มเขยื้อนนะครับ แล้วก็เขยื้อนเยอะด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทแน่นอนนะครับ หรืออาจจะสูงกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็อาจจะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมนำเสนอเป็นปีพ.ศ. 2531 นะครับ ซึ่งมีการผลิตผิดพลาดได้พบเจอจริงนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ หากว่าเพื่อนๆมีอยู่นั้นนะครับ หลายคนหลายท่านที่ไม่ศึกษาเรื่องเหรียญกษาปณ์อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีมูลค่านะครับ ไม่กล้าไปซื้อของกับแม่ค้าพ่อค้ากลัวแม่ค้าพ่อค้านั้นไม่รับเงินนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ในวงการนักสะสมนั้นเหรียญแบบนี้มีมูลค่าสูงกว่าหน้าเหรียญเยอะเลยนะครับ